นี่ถ้าแปลมากก็ไม่เป็นไรนะคะเลยก็หัวมันก็แปลอยู่นะคะมาค่ะ ส่วนปากนะคะแล้วกับจมูกนะคะแล้วก็กับตาส่วนตาเนี่ยน้องอนิวเนี่ยจะทำออกเป็นน่ารักน่ารักนะคะ ตามใจก็ได้นะคะ ต่อไปคิ้วนะคะ นี่ขนตาด้วย ต่อไปก็วาดเขาขึ้นนะคะ แบบนี้ แล้วก็ทำหูจึ๊บจึ๊บเอาข้างในอีกก็ได้นะคะ นี่ แล้วก็ทำผมใส่ย้วยมาแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ทำผมแบบนี้อีกชั้นหนึ่ง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ4เส้นนะคะมาค่ะ อันนี้3เส้นนะคะต่อไป4เส้นนะคะ4เส้นมันจะใหญ่นะคะ แต่ว่าก็สวยดีนะคะต่อไปส่วนคอเราลงมา แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ โค้งยาวลงทำเป็นขาจ่อๆนะคะ ท้องยาวๆ แล้วก็ทำให้มันส่วนกลางขาเนี่ยค่ะ แล้วก็ทำให้มันเท่าๆน้องๆทำนิ้วแบบนี้ดูนะคะ มันจะตรงไม่ตรงกันนะคะ ต่อไปค่ะทำขางอมาแบบนี้ แล้วก็ทำขางอมาแบบนี้ พออันนี้ง่ายเสร็จก็ทำอันนี้ง่ายเลยก็คือเปลือกม้านะคะเปลือกม้ายูนิคอร์นนี่จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ทำหัวใจ ตรงหลังด้วยนะคะทำหัวใจซ้อนกันนะคะ นี่ซ้อนกัน2ชั้นนะคะ แล้วก็ต่อไปทำหางโค้งทีละชั้นนะคะ4ชั้นเหมือนผมนี่นะคะ ตอนนี้ได้2ชั้นแล้วก็4ไม่ใช่นะคะ3แล้วก็4แล้วค่ะ ก็เหลืออันที่ทำเพิ่มเติมก็คือหัวใจไปอีกนะคะ เพิ่มเติมอันน่ารักน่ารัก นี่อันลงมาอีกก็เป็น2ชั้น3ชั้นแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เวลาอันง่ายๆที่สุดก็คือดาว นี่ทุกคนเคยเห็นดาวอยู่บนฟ้าไหมคะส่องแสงสีขาวทางนี้อีก แล้วก็ปึ๊บอย่างนี้นะคะ ดูมือนะคะโค้งไปทางนี้โค้งไปทางนี้ค่ะ อันนี้ง่ายนะคะ เอาไปทำก้อนเมฆนะคะ จึ๊บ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 แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำก้อนเมฆลงมาอยู่เท้ายูนิคอร์นของเรานะคะ แล้วก็ ทำหัวใจอีกดวงหนึ่งอยู่บนฟ้า แล้วก็ทำ2ชั้นอีกนะคะ นี่ เพิ่มเติมอะไรอีกนะคะ นี่ต้องเพิ่มเติมชั้นหัวใจอยู่ตรงนี้ก่อน แล้วก็ ทำอันนี้เนี่ยเป็นโค้งๆเหมือนดวงจันทร์โค้งๆส่องแสงสว่าง อันนี้แสงนะคะนี่แสงก้อนเมฆขยุ่มนี่ แค่นี้ก็จบแล้วนะคะ น้องๆอยากทำตามไหม